ขอไม่รับการติดทีมชาติอังกฤษในรอบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งในเหตุผลด้วยว่าทำไมครับตัวข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาแจ้งว่าทางเบน White เนี่ยมีปัญหากับทางด้านของสตีฟฮอลแลนด์ซึ่งเป็นมือขวาของตัวแกเรธ เซาเกตนะครับมันก็เลยมีการทะเลาะกันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่มีการทะเลาะกันต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษแล้วก็ส่วนของสตาฟทีมชาติ สวัสดีครับแฟนๆ Football Story by BoyDacz ครับพวกผมบอยเช่นเคยนะครับนี่คือเรื่องราวของ BoyDacz เล่าให้ฟังกันอีก1 EP นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับก่อนจะเข้าคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของยอด Subscribe ยอดคอมเมนต์แล้วก็เรื่องราวของการที่ติดตามผมทุกช่องทางทั้งเรื่องของ Facebook แล้วก็ในส่วนของตัว YouTube ช่องนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอต้องพูดว่าผมก็จะขอตั้งเป้าในการที่จะทำงานต่อไปอย่างมุ่งมั่นแล้วก็อย่างที่จะสนุกกับการทำ channel นี้อยู่นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆจริงๆครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมีเล่าให้ฟังกันอีกหนึ่ง EP นะครับก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์ของผมนี่ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของผมครับ pbidding.com ครับเว็บไซต์ประมูลสินค้าออนไลน์และก็สินค้าสะสมเกี่ยวกับกีฬาทุกชนิดภายใต้แนวคิดที่ว่ามากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับอย่าลืมนะครับ pbidding.com นะครับไปใช้งานกันได้ผ่านทางสแกนได้เลยกับ QR Code ด้านขวาบนอันนี้นะครับก็ไปติดตามมาได้กับในส่วนของ pbidding.com นะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวหนึ่งที่ต้องฝากกันกับ pbidding ครับกับ pbidding Grading Service ครับ pbidding เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการประมูลแล้วก็เกี่ยวกับของสะสมใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องการ์ดก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่า pbidding นั้น service กันมาตลอดครับกับเรื่องราวของการที่คุณสามารถนำการ์ดกีฬาการ์ดมังงะครับอย่างเช่นมังงะดราก้อนบอลนั้นหรือว่าเป็นส่วนของการ์ดพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยสามารถที่จะมาเกรดนะครับลักษณะการเกรดคือการใส่ slab แบบนี้นะครับเกรดเพื่อให้คะแนนแล้วก็เกี่ยวกับความสวยงามความคงทนแล้วก็แน่นอนความเป็นการันตีว่าเป็นของแท้ 100% ผ่านทางค่ายใหญ่ 2 ค่ายกับ BGS แล้วก็ส่วนของ PSA นะครับซึ่งคุณสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้เลย pbidding เป็น one stop service ครับที่ทำให้คุณนั้นสามารถเลือกค่าย สามารถที่จะเข้ามาติดต่อใช้บริการโดยที่เพียงแค่ส่งการ์ดเข้ามาที่ pbidding เท่านั้น คุณก็สามารถที่จะรับบริการจากเราได้เลยโดยที่เพียงแค่ส่งการ์ดเข้ามาแล้วก็รอรับกลับที่บ้านได้เลยนะครับก็มาสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของ pbidding ครับทั้ง Facebook Line Instagram ในส่วนของ YouTube ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณ pbidding.com เป็นที่นี้นะครับผมเรามาเข้าสู่เรื่องราวของที่จะเล่ากันในวันนี้ครับกับเรื่องราวของ การเขาเรียกไงการ พูดถึงนักเตะคนหนึ่งที่ ต้องบอกว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาที่เล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นนักเตะที่ได้ชื่อว่าเงียบคนหนึ่งนะครับแล้วว่าคนที่เงียบคนหนึ่งทำงานหนักไม่ค่อยมีสัมภาษณ์สื่ออะไรมากนักนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยในวันที่ต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลเมื่อช่วงของ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับการนิยามในหลายรูปแบบนะครับหนึ่งในนั้นถูกนิยามว่า warrior หรือนักรบนะครับแน่นอนครับพูดถึงขนาดนี้ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักกันอย่างดีครับนี่คือนักเตะที่ชื่อว่าเบน White ครับเบน White ครับกองหลังวัย 26 ปีของอาร์เซนอลนะครับ ประกาศการต่อสัญญาใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับหลังจากที่มีการข่าวว่าเบน White จะได้รับข้อเสนอมาจากอาร์เซนอลแล้วนะเจรจากันมาหลายเดือนพอสมควรนะประมาณเดือนครึ่งนะครับก็จบลงที่ว่าเบน White ต่อสัญญาใหม่ด้วยสัญญาถึงกลางปี 2028 ด้วยกันนะครับพร้อมออปชั่นต่อเพิ่มอีก 1 ปี ซึ่งออปชั่นต่อเพิ่ม 1 ปีเนี่ยมันไม่ได้มีการพูดถึงว่าเป็นออปชั่นแบบอัตโนมัติเซ็นต่อโดยสโมสรได้เลยหรือเปล่า หรือจะต้องเป็นออปชั่นที่ต้องเอานักเตะมาพูดคุยกับสโมสรอีกครั้งในเรื่องของความตกลงใจร่วมกันว่าจะต่อสัญญาใหม่ใน 1 ปีนี้หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสัญญาถึง 2028 ฉบับนี้จะทำให้เบน White อยู่กับอาร์เซนอลถึงอายุ 30 ปีด้วยกันนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่ยินดีของตัวทั้งเบน White กับสโมสรนะครับตัวอาร์เซนอลเนี่ยแน่นอนพวกเขามีแผนงานที่ชัดเจนในเรื่องของการที่จะรักษาตัวหลักเอาไว้ให้ได้นะครับหลายคนก็ถูกต่อสัญญาไปตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลทั้งมาร์ตินเอเดการ์ดบุคาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่รวมทั้งในส่วนของตัววิลเลียมซาลิบานะครับแล้วก็มาถึงเบน White ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าสโมสรมาในทิศทางที่ชัดเจนเก็บตัวหลักให้ได้มากที่สุดแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อทำให้ทีมนั้นก้าวไปสู่จุดสูงสุดคือการไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ในส่วนของการท้าชนฟุตบอลยุโรปให้มากยิ่งขึ้นโอกาสมากยิ่งขึ้นซึ่งทุกวันนี้พวกเขาอยู่ในเส้นทางของ8ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกและการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล 2023-2024 นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเบน White ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับตัวสัมภาษณ์ออกมาด้วยนะครับหลังจากที่ไม่ค่อยพูดเลยเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับเบน White บอกแฮปปี้มากครับหลักๆคือมีความสุขมากนะครับที่ได้ต่อสัญญาใหม่หลังจากที่มีการพูดคุยมาสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ เขามีการพูดคุยว่าเขา พูดคำว่าไม่อยากไปไหนแล้วแฮปปี้ดีครับลงเล่นก็ต่อเนื่องนะครับชอบทั้งในส่วนของบรรยากาศสโมสรชีวิตในลอนดอนก็ชอบการทำงานของทีมแล้วก็เห็นแนวโน้มของทีมที่มันจะพัฒนาเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรียกว่าอยู่ช่วงไต่ rank ที่ดีนะครับทำให้เขามองว่าเห็นอนาคตที่มีโอกาสที่จะดีได้ยิ่งกว่านี้อีกกับอาร์เซนอลครับดังนั้นการต่อสัญญานี้เป็นต่อสัญญาที่มีความสุขมากแล้วก็ไม่ลังเลที่จะต่อสัญญาใหม่ด้วยนะครับก็เรียกว่าแฮปปี้กันทุกฝ่ายนั่นเองนะครับเอาละครับเรื่องแรกจบไปเรื่องนี้มีความสุขทุกอย่างบวกหมดเลยแต่มีอีกเรื่องนึงที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันของการต่อสัญญาใหม่ของเบน White คือเรื่องราวของการที่เบน White ถูกระบุว่าปฏิเสธการเรียกตัวจากทีมชาติอังกฤษในรอบนี้ที่จะลงเล่นพบกับเบลเยียมกับทางด้านของทีมชาติบราซิลนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคมที่ถึงนี้นะครับมีรายงานจากตัวเกรซเซาเกตครับมีสื่อสัมภาษณ์นะครับก็เกรซเซาเกตแจ้งว่าจอห์นเมเตอร์มอตครับผู้อำนวยการกีฬาของทางด้านของสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเขาได้รับสายจากเอดูกัสปาครับผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอาร์เซนอลเกี่ยวกับที่ว่าตัวเอดูเนี่ยแจ้งว่าเบน White เนี่ยขอไม่รับการติดทีมชาติอังกฤษในรอบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งในเหตุผลด้วยว่าทำไมแต่ก็มีการแจ้ง detail แล้วเกรซเซาเกตบอกกับสื่อว่าเบน White เลือกที่จะไม่รับการติดทีมชาติในรอบนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงทันทีเพราะว่าเบน White อยู่ช่วงฟอร์มที่ดีมากนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นฟูลแบ็กแถวหน้าในยุคนี้ของทางด้านของพรีเมียร์ลีกเลยแล้วก็ต่อทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับอย่างไรก็ตามแต่เรื่องนี้เป็นตัวด้านของเซลเซาเกตก็ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเคสที่เคยมีข่าวลือเมื่อในช่วงของฟุตบอลโลก 2022 ที่เกิดขึ้นเมื่อปีหนึ่งประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในส่วนของตัวนี้แล้วก็ยืนยันว่าเบน White ยังคงมีโอกาสที่จะกลับมาทีมชาติอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่ารอบนี้จะไม่ถูกการ แม้ว่ารอบนี้จะปฏิเสธการติดทีมชาติก็ตามนะครับเอาละครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อไปนะครับต้องขอย้อนนิดนึงสำหรับคนที่ ไม่ได้ดูฟุตบอลแต่ติดตามต่อเนื่องเกี่ยวกับข่าวของเบน White นะครับเบน White ครับในช่วงของการติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าเขาติดทีมชาติอังกฤษครั้งแรกในปี 2021 ครับซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังจะย้ายมาอาร์เซนอลแล้วนะครับแล้วก็เขาเข้ามาอาร์เซนอลปุ๊บเขาติดทีมชาติครับโดยรวมแล้วติดทีมชาติทั้งหมด 4 เกมด้วยกันคำว่าติดทีมชาติในที่นี้คือติดแบบติดได้ลงเล่นนะครับติดแค่ 4 เกมซึ่งครั้งสุดท้ายที่เบน White ลงเล่นในทีมชาติเนี่ยคือในเดือนมีนาคม 2022 ครับหลังจากนั้นมาก็ติดทีมบ้างไม่ติดทีมบ้างนะครับแต่ทุกครั้งที่ติดทีมไปเนี่ยก็ไม่เคยลงเล่นเลยจนกระทั่งในฟุตบอลโลก 2022 ติดเป็นกลุ่มแบบติดเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับถูกคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์อย่างไรก็ตามแต่การติดฟุตบอลโลกในครั้งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ลงเล่นเลยในส่ง2เกมแรกนะครับแล้วก็พอเข้าสู่ระหว่างเกม2เกม3เนี่ยก็มีข่าวว่าเบน White ตัดสินใจขอถอนตัวจากฟุตบอลโลก 2022 กับทีมอังกฤษทันทีนะครับโดยที่เหตุผลว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวซึ่ง หลังจากการถอนตัวครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีกระแสมากมายว่ามันมีปัญหานู่นนั่นหรือเปล่าอะไรก็ตามแต่เบน White และก็ส่วนของทีมชาติอังกฤษรวมทั้งตัวอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงว่าเหตุผลที่แท้จริงทำเป็นถึงการถอนตัวครั้งนี้ของเขาเลยนะครับซึ่งข่าวลือที่แรงที่สุดแล้วก็ดูมีน้ำหนักแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะถูกปฏิเสธโดยแกเรธ เซาเกตก็ตามเนี่ยมันมีข้อมูลอย่างนี้ครับข้อมูลที่บอกว่าในช่วงของการติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยมี2เคสด้วยกันมี2ส่วนด้วยกันครับเอาส่วนแรกก่อนเอาส่วนของตัวทีมชาติอังกฤษก่อนละกันส่วนทีมชาติอังกฤษเนี่ยครับตัวข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาแจ้งว่าทางเบน White เนี่ยมีปัญหากับทางด้านของสตีฟฮอลแลนด์ซึ่งเป็นมือขวาของตัวแกเรธ เซาเกตนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่าเวลาที่ ตัวโค้ชของทีมชาติอังกฤษเนี่ยเขาส่งอะไรที่เกี่ยวกับ เอกสารข้อมูลเกี่ยวกับคู่แข่งหรือการสอนแท็กติกใหม่ๆให้ตัวเบน White หรือนักเตะทุกคนเนี่ยต้องมาศึกษาว่าอังกฤษจะเล่นแบบนี้แท็กติกการเล่นในเกมนี้จะเป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยตัวสตีฟฮอลแลนด์เขาถูกระบุว่าเขาไม่ค่อยพอใจกับ reaction กับเรื่องความกระตือรือร้นการความพร้อมหรือว่า เรียกว่าความมุ่งมั่นของตัวเบน White ที่แสดงออกมามากเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็เขารู้สึกว่าเบน White ไม่มุ่งมั่นกับการที่จะ อยากจะลงเล่นหรือว่าจะศึกษากับสิ่งที่ตัวสตาฟเนี่ยเอามาให้มันก็เลยมีการทะเลาะกันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่มีการทะเลาะกันต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษแล้วก็ส่วนของสตาฟทีมชาติและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ทางด้านของตัวเบน White นั้นตัดสินใจอำลาฟุตบอลโลก 2022 กลางคันในช่วงของธันวาคม 2022 ที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่แท้จริงว่าจริงหรือเปล่าขณะที่ของแกเรธ เซาเกตเนี่ยเขายืนยันเลยว่าเรื่องนี้ไม่เคยมีมูลความจริงเลยนะครับโดยที่เซาเกตเนี่ยเขายอมรับว่าทุกวันนี้เวลาที่เขาตัดสินใจอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขายอมรับว่าเขาต้องเจอแง่ลบอยู่แล้วเขาพร้อมรับทุก เสียงวิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ชนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่ลงเล่นแล้วผู้เล่นคนนี้ทำไมไม่ได้ลงทำไมคนนี้ได้ลงทำไมจัดแผนแบบนี้มีหลายเหตุผลมากมายที่ทำไมตัวเซาเกตถึงต้องโดนวิจารณ์อย่างรุนแรงเขาบอกเขายอมรับได้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับสตีฟฮอลแลนด์ซึ่งเป็นทีมงานของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าทีมงานของเขาจะต้องมาโดนสถานการณ์อะไรแบบนี้และเขาก็ยืนยันว่าเรื่องราวที่การถอนตัวของตัวเบน White กับในฟุตบอลโลก 2022 เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสตีฟฮอลแลนด์เลยแล้วก็ไม่ได้พูดเลยว่าทั้งสองคนนั้นมีปัญหาอะไรกันด้วยเขาบอกทุกอย่างปกติดีเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าทำไมเบน White ถึงถอนตัวในฟุตบอลโลก 2022 นะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปนะครับตัวเซาเกตบอกเสียดายจริงๆที่เบน White นั้นเลือกที่จะไม่รับการติดทีมชาติในรอบนี้นะครับแต่ก็ยอมรับว่าโอเคแหละเป็นสิทธิ์ของผู้เล่นทุกคนที่จะตัดสินใจได้แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วนี่คือของทีมอังกฤษนะครับว่าเป็นยังไงกันต่อไปขณะที่ส่วนของตัวเบน White กันบ้างครับเบน White อย่างที่บอกไปติดตั้งแต่ 2021 เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับหลังจากนั้นมาก็ติดเรื่อยมาครับจนถึงมีนาคม 2024 2022 ครับติดทั้งหมด 4 เกมนัดสุดท้ายที่เล่นคือมีนาคม 2022 หลังจากนั้นมาก็คือติดมาเรื่อยๆครับติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ทุกครั้งที่แต่ติดทีมชาติเนี่ยเขาจะกลายเป็นการติดทีมชาติที่ไม่ได้ลงเล่นเลยคือติดทีมชาติก็จริงครับไปลงซ้อมในฟุตบอลในทีมชาติอังกฤษก็จริงแต่พอลงแข่งจริงเนี่ยเป็นไว้เป็นสำรองตลอดบางเกมนี่คือไม่มีชื่อในตัวสำรองเลยก็คือหลุดไปนั่งสแตนเลยก็มีนะครับมันทำให้มันมีการพูดคุยกันว่าไอ้ตัวของเบน White มันเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเบน White เนี่ยเคยสัมภาษณ์กับอาร์เซนอลในช่วงปี 2022 ครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย เกิดในครอบครัวที่ไม่ได้เป็นครอบครัวฟุตบอลครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลเรียกว่าไม่ใช่ครอบครัวนักกีฬาใดๆเลยเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กนะครับเขาเล่นกีฬาหลากหลายรูปแบบคริกเก็ตก็เคยเล่นคือเรียกว่าตอนเด็กเนี่ยลองกีฬาหลายแบบมากในตามวัยเด็กนะครับแล้วก็พอมาเจอฟุตบอลเนี่ยก็สุเขาชอบเล่นฟุตบอลมากซึ่งตัวครอบครัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าพูดว่าไม่ได้แบบไม่ได้ห้ามครับแล้วก็เรียกว่าสนับสนุนเท่าที่จะเป็นไปได้เท่าที่พวกพ่อแม่จะทำให้ได้กับลูกคนหนึ่งเขาก็ทำเต็มที่ซึ่งก็ทำให้เบน White นั้นสามารถที่จะยกระดับการเล่นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาตัวเองจนมาถึงวันนี้ที่กำลังกลายเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลอยู่นะครับซึ่งเบน White เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันมีฟุตบอลเนี่ยมันคือความสนุกครับลงเล่นแล้วสนุกลงเล่นแล้วมีความสุขมากๆขณะที่ในทางกลับกันเวลาที่มีคนถามว่าเบน White มีแฟนเป็นแฟนบอลทีมไหนหรือเปล่าเบน White ชอบอะไรยังไงเกี่ยวกับฟุตบอลชอบดูกีฬาชอบดูฟุตบอลไหมคำตอบคือไม่ดูเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้ชอบการเป็นเพียงผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ชอบการที่มานั่งดูอะไรแบบฟุตบอลด้วยเขาแค่ชอบที่จะเล่นฟุตบอล ถ้าได้เล่นนั่นคือความสุขถ้าไม่ได้เล่นนั่นคือความไม่มีความสุขดังนั้นพอมาประกอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเบน White ที่เกิดจากทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันทำให้เห็นการเชื่อมต่อในระดับหนึ่งว่าเบน White แค่รู้สึกว่าเขาไปติดทีมชาติแล้วติดทีมชาติอังกฤษดีใจไหมดีใจเบน White เคยพูดเลยว่าเขา happy มากการติดทีมชาติอังกฤษเขาบอกว่าการติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันเหมือนเป็น dream ครับเหมือนความฝันของทุกคนนะครับเด็กทุกคนที่เล่นฟุตบอลก็อยากติดทีมชาติของตัวเองยิ่งเป็นชาติใหญ่อังกฤษเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ถูกฝังรากในสมองเลยว่า เล่นฟุตบอลก็ต้องเป้าหมายคือทีมชาติ ซึ่งเขาไปเลยแล้วถึง 4 เกมเลยเขาบอกมีความสุขมากเลยครับ แต่พอไปถึงตรงนั้นแล้วกลายเป็นว่าเขาไปติดทีมชาติ และเขาไม่ได้เล่นฟุตบอล เขาไปเป็นเพื่อลงซ้อมซ้อมร่วมกับทีมชาติเสร็จ เวลาแข่งจริงไปนั่งข้างสนาม หรือไม่ก็ไปนั่งบนสแตนเพราะไม่มีชื่อถึงขนาดนั้น มันทำให้เขารู้สึกว่าก็ในเมื่อมันไม่ได้เล่นนะครับแล้วจะไปทำไม อันนี้คือข้อมูลที่ถูกเผยออกมาครับไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวผมนะ ข้อมูลที่บอกก็เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเบน White เขามองว่าก็ในเมื่อไม่ได้เล่น ไปซ้อมไปซ้อมซ้อมแล้วไม่ได้เล่น แล้วจะไปทำไม มันก็ทำให้เขายิ่งรู้สึกแย่อยู่แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่สนุกมันอึดอัดใจครับคือแบบว่าต้องพูดว่าไม่ได้พูดว่าเขาไม่รักทีมชาติอังกฤษนะบทความนี้บทความที่พูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องว่าเขาไม่รักทีมชาติเขารักทีมชาติอังกฤษครับแต่เขารู้สึกว่าการที่เขาไปแล้วเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลยเนี่ยไปแค่เป็นเพียงการซ้อมเฉยๆหรือว่าอยู่ในการแคมป์ทีมชาติเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของเขาครับเขาต้องการไปเพื่อลงเล่น แต่พอไม่ได้ไปพอไปแล้วไม่ได้เล่น ก็รู้สึกว่าไม่มีความสุข แล้วพอไม่มีความสุขก็เริ่มสะสมความรู้สึกนี้มาหลายเดือนจนกระทั่งมาถึงการที่มีการแตกหักกับตัวสตีฟฮอลแลนด์เกิดขึ้นจากข่าวลือที่ออกมา ซึ่งพอมันเอามาประกอบกันก็ดูมีความเป็นไปได้ระดับหนึ่งที่ว่าเข้าใจว่าทำไมเบน White ถึงรู้สึกแบบนั้น และเข้าใจว่าทำไมเบน White ถึงแสดงอาการออกมาเกี่ยวกับความเบื่อหน่ายจนทำให้เกิดการปะทะคารมกับสตีฟฮอลแลนด์ซึ่งก็นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่เรื่องแต่ยังไม่ใช่ fact นะครับเพราะว่า fact มันยังไม่เคยหลุดออกมาจากปากทั้งตัวเบน White เกรซเซาเกตมิเคลอาร์เตต้าหรือทั้งตัวสตีฟฮอลแลนด์เลย อันนี้ต้องย้ำประโยคนี้ก่อนนะครับว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของสื่อที่มีการนำเรื่องราวต่างๆ มาโยงมาต่อเชื่อมกันจนพูดถึงว่าเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้ว่าทำไมเบน White ถึงปฏิเสธทีมชาติในรอบล่าสุดนะครับซึ่ง ถึงวันนี้ทั้งตัวแกเรธเซาเกตก็ยังคงทำงานเป็นผู้จัดการทีมอังกฤษต่อไปสตีฟฮอลแลนด์เป็นมือขวาเขาปกติไป ดังนั้นเมื่อหากมองจากประโยชน์ข้างบนทั้งหมดที่เรื่องราวทั้งหมดที่ต่อมาถึงวันนี้เบน White ก็มองว่าถ้าเขาไปกับทีมชาติอังกฤษเขาก็คงจะไม่ได้ลงเล่นอยู่ดีนั่นแหละเขาอาจจะต้องไปนั่งซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นด้วยขณะที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่ากับแบ็คขวาเนี่ยมันมีทางเลือกค่อนข้างเยอะครับแบ็คขวาอังกฤษตอนนี้ท่านนึกกันเร็วๆมีทั้งคายวอลเกอร์มีทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มันมีทั้งคีแรนทริปเปียโจโกเมสหรือกระทั่งในส่วนของคนที่บาดเจ็บอยู่อย่างรีสเจมเรียกว่าอังกฤษมีแบ็คขวาค่อนข้างเยอะมากๆครับแล้วก็ตัวแบ็คขวาเนี่ยทางเลือกแบบบานจริงๆเบน White ก็เป็นหนึ่งในแบ็คขวาคนนั้นด้วยที่จะต้องถูกเลือก ซึ่งเขาก็คงมองว่าถ้าเกิดเขาถูกเลือกไปติดทีมชาติ แต่เขาก็มีคนที่ยังดีกว่าเขาอยู่ได้ลงเล่นกว่าเขาส่วนเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเรานานๆจะลงไปเล่นสำรองเนี่ยเขาคงว่างั้นเขาไม่ไปดีกว่า ก็ขอปฏิเสธทีมชาติไปเลย ซึ่งอันนี้มีส่วนเพิ่มเติมนิดนึงคือส่วนเซาเกตครับเซาเกตเขามองว่าเขายอมรับครับที่ว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เขาก็ไม่สามารถจะแบบมาควบคุมอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับเขาบอกว่ามันก็ต้องมีคนที่เลือกคนนี้เลือกคนนี้แล้วต้องมีถ้าเขาเลือกคนนี้ ก็ happy กับคนนี้ ถ้าไม่เลือกคนนี้คนนี้ก็ไม่มีความสุขมันเป็นเรื่องปกติครับเขาบอกเขาก็เสียดายแหละแต่เขาก็ต้องจัดการทีมครับมันเป็นเรื่องของ management ในการจัดการทีม ซึ่งการเล่นทีมชาติเนี่ยมันเป็นถ้ามองกันในเรื่องของ โอกาสการเล่นเนี่ยมันก็คือต้องเล่นอย่างดีมาเนี่ยสโมสรมาก่อนแล้วก็มาเล่นกับทีมชาติอีกทีนึงถูกไหมครับเพื่อที่จะได้ลงเล่นเป็น starting line up หรือเป็นสำรองแล้วก็ตามแต่ซึ่งพอเบน White เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากมาเป็นสำรองกับทีมชาติอังกฤษครับดังนั้นการที่เขาตัดสินใจว่างั้นเขาถอนตัวไปดีกว่ากับการไปเล่นทีมชาติในรอบนี้ก็มองว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้เช่นเดียวกันนะครับอยากจะบอกอย่างนี้กันครับทุกคนในส่วนของความเห็นของผมในส่วนนี้ผมมองว่าในส่วนของการติดทีมชาติเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับเป็นเรื่องที่บุคคลที่ผมมองว่าบางคนเขาก็มองว่าการติดทีมชาติเป็นเกียรติยศเป็นเรื่องของความสุขเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะบางคนมองว่าการติดทีมชาติคือเกียรติยศสูงสุดซึ่งเบน White ยังคงรู้สึกอย่างนั้นอยู่เพียงแต่ว่าเบน White ก็มีความเป็นชัดเจนในบุคคลในความเป็นตัวตนเขาว่าเขาเองชอบเล่นฟุตบอลเขาไม่ชอบมานั่งดูดังนั้นถ้าเกิดเขาต้องไป เดินทางไปแบบไปประเทศนู้นประเทศนี้เดินทางไปไกลๆไปเล่นในฟุตบอลรอบคัดเลือกต่างๆต้องบินไปเยอรมันต้องบินไปฝรั่งเศสต้องบินข้ามโลกไปกาตาร์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเพื่อไปแค่ซ้อมแล้วสุดท้ายพอลงแข่งจริงเพื่อไปนั่งดูเขาเลือกที่จะไม่ไปซะดีกว่าซึ่งอันนี้ก็มองเห็นเหตุผลว่าก็ยอมรับได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็เลยจะมองว่าทางในส่วนผมมองว่าดังนั้นเนี่ยในว่าจะเป็นการปฏิเสธมันผิดไหมก็ไม่ผิดเลือกที่เขาจะเป็นคนนี้ผิดไหมก็ไม่ผิดทุกคนมีการตัดสินใจของตัวเองทุกคนมีการตัดสินใจที่เป็นการตัดสินใจที่มีผลที่ตามมาแหละแต่ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาซึ่งเบน White เองก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาว่าก็ต้องถูกเสียงวิจารณ์ในแง่ลบบ้างในแง่บวกบ้างอันนี้เป็นเรื่องของบุคคลทั่วไปทุกคนที่ต้องเจอกันอยู่แล้วและเบน White ก็พร้อมที่จะยอมรับมันนะครับและนี่คือเรื่องราวของเบน White ครับทั้งในส่วนการต่อสัญญาใหม่เรื่องการปฏิเสธทีมชาติที่เรามาฟังกันในวันนี้ครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับ BoyDacZ เล่าให้ฟังใน EP นะครับและพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ